นี่นะครับเพื่อนๆ มือใหม่หัดดู นำมาให้ชมกันนะครับ รู้ว่าของจริงหรือเปล่านะครับ ภาพก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ นี่รอยตัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรอยตัดก็จะประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อแก่2513นะครับ วัดใหม่พระพิเรน นี่นะครับ หูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปั๊มรอยตัดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูด้านข้างนะครับด้านข้าง นี่นะครับด้านข้างครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ ใครรู้ข้อมูลก็ช่วยอธิบายหน่อยนะครับ
ป.6 บ่มีหัว
นี่นะครับนำมาให้ชม วันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ